สวัสดีครับ สวัสดีคอฟุตบอลสายนักลงทุนทุกท่านครับวันนี้มาพบผมครับชาเชี่ยวชาญนั่นเองครับวันนี้นะครับพบกับทัศนะ1คู่1สนามนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับฝากไว้ด้วยครับที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้าน CH09 นะครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้านะครับวันนี้1คู่1สนามของผมครับโฟกัสไปทางด้านพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเลยนะครับซึ่งการแข่งขันเนี่ยเหลืออยู่ทางด้าน2นัดสุดท้ายนะครับก็จะจบฤดูกาลแล้วนะครับส่วนวันนี้นะครับการนำเสนอนะครับ1คู่1สนามของผมนี่ก็เสนอไปที่ทางด้านคู่เบรนท์ฟอร์ดกับทางด้านฟูลแลมนะครับซึ่งทางด้านเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับอยู่อันดับที่ 16 ของตารางครับส่วนทางด้านฟูลแลมเนี่ยอยู่อันดับที่ 13 ของตารางครับคู่นี้คิกออฟในเวลา 3 ทุ่มบ้านเรานะครับถือว่าไม่ดึกเลยนะครับผลงานของทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับในเกมที่แล้วครับพวกเขานี่บุกไปเยือนทางด้านท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะครับแพ้ออกมาที่0-1นะครับความพร้อมก่อนลงสนามนะครับวันนี้นะครับในเรื่องของจัดเซตผู้เล่นนะครับวันนี้จะใช้งานทางด้าน3ประสานแนวรุกครับอย่างทางด้านโจแอนวินซ่านะครับเฟรยองเอมโบโมนะครับรวมถึงท่านอีวันโตนี่นะครับคือเป็นท่าน3ประสานครับแนวรุกนะครับคอยจบสกอร์นั่นเองนะครับส่วนทางด้านฟูลแลมนะครับทีมเยือนนะครับในเกมที่แล้วของพวกเขานี่ครับเปิดบ้านครับเสมอกับทางด้านคริสตัลพาเลซครับไปที่1-1นะครับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ค่อนข้างที่จะ full team นะครับในเรื่องการจัดเซตผู้เล่นครับจะใช้งานทางด้านโรลิโกมูเนสนะครับยืนเป็นทางด้านหน้าเป้าครับแผงกลางก็จะมีทางด้านวิลเลียมครับอันเดลเปเรล่านะครับเป็นตัวนะครับผนึกเกมแดนกลางนั่นเองนะครับเจอกันครับในครึ่งฤดูกาลแรกนะครับเล่นในบ้านของฟูลแลมครับแต่ฟูลแลมนี่แพ้กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไปที่0-3เลยทีเดียวนะครับวันนี้มาเจอกันในบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งทางด้านเอาเลนนะครับต่างประเทศเนี่ยเป็นทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่เปิดต่อทางด้านฟูลแลมนะครับแต่มุมมองนะครับทัศนะส่วนตัวของผมครับแนะนำว่าคู่นี้นะครับให้เลือกเชียร์ทางด้านมุมสกอร์สูงดีกว่านะครับซึ่งการเจอกันครับ head to head นะครับตลอด 5 ครั้งนะครับที่เจอกันมานะครับต้องบอกว่านะครับเกิดสกอร์ใน3ลูกนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับประกอบกับวันนี้นะครับที่เรทต่างประเทศครับที่เปิดออกมา3ช่วงตัวนะครับในเรื่องของเอาเรทสูงต่ำครับแล้วก็ยังมีเรท 2.75 นะครับให้เลือกคัดสรรครับแต่ในเรื่องของน้ำเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะครับที่ประมาณสัก7กว่าๆเนี่ยนะครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ที่ทางด้านมุมสูงได้เลยครับ3ช่วงตัวหรือว่า 2.75 ไปได้นะครับไม่ว่าจะไปเรทไหนครับก็เลือกเชียร์ได้นะครับผมเชื่อว่าเกมคู่นี้ครับจบลงนี่น่าจะเกิดสกอร์3เม็ดขึ้นอย่างแน่นอนครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมของผมนะครับไปติดตามตัวอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัว V ชุดโครงการนะครับรวมถึงทางด้านบอลไลฟ์บอลสดเนี่ยก็อย่าลืมครับไปที่ทางด้านใต้โปรไฟล์ได้นะครับอ่ะแล้วก็อีกช่องทางนึงครับ CH09 ครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้าครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยครับผมขอบคุณครับ